กลับมาดูความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้ไทยเรากำลังรอกำหนดวันในการเจรจาจากฝั่งของสหรัฐอยู่ แต่มีสัญญาณบวกอย่างมากคุณผู้ชมครับ เพราะในช่วงเวลาที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบีย เขาก็มีวงสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับภาคเอกชนเหมือนกัน ที่มีการเชื้อเชิญภาคเอกชนเนี่ยจะมาลงทุนในซาอุดิอาระเบีย หัวข้อก็คือ Saudi US Investment ครับ แล้วตอนหนึ่งเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีคลังสหรัฐสกอตต์เบสเซนต์ก็ขึ้นไปบนเวทีด้วย แล้วก็มีพิธีกรสอบถาม ทางสกอตต์เบสเซนต์เขาพูดชัดเจนนะครับว่าตัวเขาให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชีย โดยสหรัฐมีการเจรจาที่สร้างสรรค์กับญี่ปุ่น ส่วนเกาหลีใต้ก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผู้นำแต่ว่าก่อนการเลือกตั้งเขาก็ให้ข้อเสนอที่ดีมาก อินโดนีเซียก็มีการติดต่อกันที่ดีมากเช่นเดียวกัน ไต้หวันเองก็มีข้อเสนอที่ดี เช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับ คือเขาพูดชื่อไทยแลนด์เนี่ยก็ชัดเจนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นณขณะนี้ก็เลยสอดคล้องกันนะครับ กับทางนายกแพทองธารที่บอกเอาไว้ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนไทยเรา ยื่นข้อเสนอไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว แล้วก็มีการเจรจาแบบไม่เป็นทางการเนี่ยในแต่ละระดับไล่มาเลยครับ ระดับของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระดับของผู้แทนการค้ารวมไปถึงทางด้านของรัฐมนตรี และล่าสุดในวันนี้ครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณพิชัยชุนหวชิระออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดข้อเสนอของไทยที่ส่งไปถึงสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีอยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือทั้งหมด 5 ข้อนะครับ แล้วขณะเดียวกันการส่ง ข้อเสนอของไทยไปให้กับทางสหรัฐอเมริกานั้น ก็ผ่านทางด้านของสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือว่า USTR ด้วยนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวรอดูต่อไปคุณผู้ชมครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยทางด้านประธานผู้แทนการค้าไทย คุณนลินีทวีสิน พร้อมด้วยประธานกรรมการหอการค้าไทย คุณพจน์อร่ามวัฒนานนท์ก็พาคณะเอกชนชั้นนำของไทยชุดใหญ่นะครับ เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาด้วย เพื่อจะไปร่วมงาน 2025 Select USA Investment Summit เพื่อเป็นการขยายกิจการแล้วก็ต่อยอดการลงทุนในสหรัฐอเมริกา ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ ทั้งกับ 2 ประเทศต่อไป